How much crab?
35.
35.
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aomzin Cooking World วันนี้จะพาทำเนื้อปูผัดผงกะหรี่ ไปดูปูสดๆกันเลยค่ะ ได้ปูมาแล้วก็นำมันล้างทำความสะอาดนึ่งแล้วก็แกะเนื้อได้แบบนี้นะคะ ทำซอสผัดกันเลย เริ่มจากตีไข่ให้แตกให้เข้ากันดี ตามด้วยนม เราสามารถใช้เป็นนมข้นจืดหรือว่านมจืดธรรมดาก็ได้ แล้วก็น้ำมันพริกเผา ซอสพิเศษจะเป็นซอสผัดอเนกประสงค์นะคะ เคยพาทำไว้แล้วมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย ผงกะหรี่ ผงกะหรี่ออมเลือกใช้เป็นยี่ห้อปืนไขว้ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ ยี่ห้อปืนไขว้กลิ่นเขาจะหอมกว่ายี่ห้ออื่น ลองหาดูค่ะ เริ่มผัดกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่แล้วก็ผัดให้สุก สังเกตว่าสุกก็คือหอมใหญ่เขาจะใสขึ้น ใส่หอมใหญ่กับพริกตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่เนื้อปูแกะลงไปผัด ให้หอมเช่นเดียวกันนะคะ ที่แล้วเราก็ใส่ซอสลงไปเลย ใส่ซอสผัด พอใส่ซอสผัดแล้วก็ผัดเร็วๆนะคะ ถ้าเราผัดช้าไข่ก็จะสุกเกินไปก็จะเป็นก้อนไม่สวย ก็เติมน้ำลงไปนิดนึงให้ซอสมันเคลือบดี แล้วก็ตามด้วยขึ้นฉ่ายต้นหอม แล้วก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ Enjoy. Thank you for watching. Please subscribe, like, share Aomzin Cooking World. แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะพาทำอะไร สวัสดีค่ะ